สวัสดีครับวันนี้ก็นอกเรื่องเครื่อง ไถนาหน่อยนะครับ ก็มา ซ่อมเครื่องมอไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับก็จะเป็นรุ่น ตัวนี้นะครับ นอกเรื่องนะครับก็ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ สาเหตุนะครับเครื่องมอเตอร์ไซค์นะครับฟิตแล้ว มีปัญหา ใช้ได้ไม่นานนะครับเสียอีกแล้วนะครับแล้วก็ อันนี้หนึ่งเคสนะครับอีกกรณีหนึ่งคือ เครื่องเรานะครับ แคมละลายนะครับ คุณดูนะครับ แคมปกติมันจะมี ลูกเบี้ยวนะครับลูกเบี้ยวตัวนี้นะครับลูกเบี้ยว จะมีลูกเบี้ยวอยู่นะครับ สังเกตนะครับ จะมีลูกเบี้ยวอยู่นะครับ เห็นนะครับลูกเบี้ยว ที่นูนออกมาเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีนูนเหมือนกันนะครับนูนดูฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ หายเลยนะครับก็คือน้ำมันเครื่องไม่ขึ้น ไปเลี้ยงนะครับพูดง่ายๆนะครับว่า อาการนะครับแคม ละลายนะครับ ดูใกล้ๆนะครับไม่เหลือเลยนะครับ ละลายนะครับไม่เหลือเลยแล้วก็ตัวนี้เหลือนะครับตัวนี้เหลือนะครับอันนี้ไม่เหลือนะครับเหลือแค่นี้เองนะครับ ดูนิ้วนะครับเหลือแค่นี้เองที่เหลือละลายหมดนะครับส่วนเรื่องลิ้นไม่ต้องถามนะครับเจ๊งหมดนะครับ คืออาการที่สองก็คือตัวนี้ละลายนะครับ อีกอาการหนึ่งก็คือบางท่าน สมัยเด็กๆนะครับไม่เป็นเครื่องเคย เห็นคนโตเขาพูดกันเสมอว่า ทำไมฟิตเครื่องแล้วเครื่องไม่ทนใช้ได้แป๊บเดียวพังอีกนะครับไม่รู้จะฟิตทำไมนะครับ เคยได้ยินนะครับคนโตๆเขาพูดกันก็ พอเราได้ศึกษาเกี่ยวกับเครื่องยนต์กลไกได้เล่าเรียนมาก็รู้นะครับสาเหตุของมัน แล้วผมมั่นใจว่าหลายๆท่านนะครับหรือน้องๆที่ทำมอเตอร์ไซค์นะครับก็คงอาจจะยัง ไม่เข้าใจนะครับหัวใจสำคัญของมันก็คือน้ำมันเครื่องนะครับ สาเหตุที่พูดไปก็คือใช้ได้ไม่นานคือน้ำมันเครื่องไม่ไปเลี้ยงนะครับไม่ไปเลี้ยงกระเดื่องกดวาล์วนะครับ ไม่ไปเลี้ยงลูกสูบไม่ไปเลี้ยงชิ้นส่วนต่างๆนะครับ นะครับอย่างตัวนี้นะครับเป็นปั๊มน้ำมันเครื่องของเวฟร้อยนะครับ S นะครับคุณดูนะครับ อ่าเห็นเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับ ผมจะจับไงเห็นดีเนาะมันมืด โอเคเห็นนะครับ เนี่ยนะครับตัวนี้นะครับมันจะ นูนนะครับ เห็นตรงนี้นะครับ เนี่ย เป็นร่องนูนโกร่งนะครับพูดง่ายๆว่าตัวนี้ถูกดันนะครับ ถูกดันมาทำให้ ฝาครอบปั๊มโก่งนะครับ น้ำมันเครื่องเวลาทำงานนะครับปั๊มทำงานจริงนะครับ ปั๊มทำงานจริงนะครับเดี๋ยวผมถอดให้ดู บางคนไม่เคยเห็นนะครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดูเลยนะครับว่าด้านในเป็นยังไงนะครับ ถอดก็น็อตสามตัวนะครับ วันนี้ผมถอดจากเครื่องมาแล้วนะครับ เดี๋ยว คลิปที่ผ่านมาก็คงจะให้ดูแล้วนะครับว่า วิธีการถอดถอดยังไงใส่ยังไงนะครับ อันนี้เป็นสาเหตุของเครื่องพังนะครับ เวฟร้อยเอสก็คือปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ดีนะครับ พังนะครับฝาครอบปั๊มโก่งนะครับ จุดอ่อนของ ปั๊มนะครับมันไม่มีโอริงนะครับพูดง่ายๆนะครับ โอเคนะครับด้านในก็มีเท่านี้นะครับฝาครอบ มันโก่งนะครับ มันโก่งกลางครับสังเกตนะครับมันโก่ง นะครับเวลา เวลามันโก่งนะครับอยู่ลักษณะนี้นะครับเวลามันโก่งนะครับน้ำมันเครื่องนะครับมันจะออก ครับมันจะออกตามรูที่มันโก่งนะครับเดี๋ยวจะเนี่ย ทำให้น้ำมันเครื่องออกที่นี่นะครับไม่ขึ้นไปฉีด กระเดื่องกดวาล์วนะครับทำให้กระเดื่อง กดวาล์วกับชาร์ปแคมอะไรทั้งหลายเนี่ยครับ หรือลูกเบี้ยวนะครับลายๆหมดเลยนะครับลูกเบี้ยวกระเดื่องกดวาล์วนะครับ นะครับลายๆหมดเลยครับ เห็นนะครับ ก็ด้านในก็ไม่มีอะไรครับดึงออกมาก็จะมีแกน ปั๊มน้ำมันเครื่องแล้วก็ แกนนะครับแกนยึด ไอ้แกนนี้นะครับจะไปจับกับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนะครับโอเคนะครับก็ สาเหตุนะครับของเครื่องตัวนี้ก็ มาจากปั๊มน้ำมันเครื่องเสียนะครับ แล้วก็ใช้กัน เครื่องนี้เป็นเครื่องผมเองเวฟร้อย ร้อยเอสใช้มาปีสี่หกนะครับปีสองห้าสี่หกยันปัจจุบันนี้ก็สิบกว่าปีนะก็ไม่เคย ได้ทำอะไรกับมันเลยนะครับก็เดี๋ยว เราก็มาดูอาการเสียอย่างอื่นนะครับแต่เครื่องนี้มีอยู่ตัวเดียวนะครับที่เสียคือปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ได้ทำการซื้อ มาใหม่ ซื้อมาใหม่แล้วนะครับ ดูลักษณะเหมือนกันนะครับ เครื่องซื้อมาใหม่ มันจะไม่โก่งนะครับ คุณดูครับไม่โก่ง มันจะ แนบสนิทเลยนะครับ ไม่โก่งเลยนะครับโอเคนะครับ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือตัวนี้แข็งนะครับ ประเก็น นะครับแข็งครับเครื่องตัวนี้นะครับก็คืออันดับแรก เราต้อง เปลี่ยนปั๊มก่อนนะครับ เปลี่ยนปั๊มก่อนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดู วิธีการแก้โดยที่เราไม่ต้องรื้อใหญ่นะครับเพียงแค่รื้อฝาครอบ จานไฟฝาครอบสีดำนะครับข้างจานไฟกับข้างพวกจานคลัตช์นะครับ พวกคลัตช์นะครับสองอย่างนี้นะครับรื้อแค่นี้เองนะครับเดี๋ยวโอเคครับก็ โอเคนะครับมาดูต่อนะครับก็ เมื่อกี้บอกสาเหตุไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการรื้อของผมนะครับวิธีการซ่อมแบบบ้านๆเลยนะครับ แบบช่างขี้เกียจนะครับผมเป็นช่างขี้เกียจนะครับก็คืองานเยอะนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นงานเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ อันนี้คือโซ่ราวลิ้นนะครับ ด้านในมันก็จะมีตัวตั้ง เห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตัววิทน้ำมัน ตัวปั่นแกนน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นจานนะครับจานไฟนะครับก็จะรื้อฝาครอบ ฝั่งจานนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับฝั่งคลัตช์นะครับหรือสองฝั่งนะครับ ฝาดำๆนะครับแค่นั้นพอนะครับแล้วอย่างอื่นเราไม่ต้องไปสนใจอะไรกับมันนะครับ ทำเองได้นะครับไม่ต้องไป จ้างนะครับถ้า น้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนะครับแล้วก็ ไอ้ตรงนี้เอาลูกปืนออกซะนะครับแล้วก็สวมพวกชุดกดคลัตช์อะไรเนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการรื้อง่ายๆนะครับทำง่ายๆแล้วก็ผมได้ทำการไป เอ่อเขาเรียกอะไรนะครับ ฝานมานะครับ ไซส์อะไรผมไม่แน่ใจนะไซส์แรกเลยนะครับ ครับไปได้ไปการฝานมาเรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้จะประกอบ นะครับแล้วมาลองกันนะครับ ก็คือต้นทุนก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับ สองพันนะครับแผงตัวนี้นะครับ นะครับแผงตัวนี้มันละลายนะครับ โอเคนะครับ สาเหตุนะครับก็คือปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ อ่าโอเคครับเรามาดูนะครับที่อยู่ของปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ที่ว่าเสียนะครับอันนี้ตัวใหม่นะครับจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เวลาเราถอดนะครับก็จะมีน็อต อ่าไขควงแฉกนะครับ สามตัวนะครับตัวนะครับ สามตัวนะครับสามจุดแล้วดึงถอดแล้วดึงออกมาได้นะครับ ด้านในนะครับเราจะเห็น เอ่อ เห็นนะครับด้านในเราจะเห็นนะครับ เห็นนะ พยายามไม่เห็นด้านในนะครับ ไอ้รูตรงกลางนะครับตรงนี้นะครับที่ว่า ไปจับกับปั๊มนะครับ ที่ไปจับกับปั๊มนะครับตัวนี้นะครับตรงกลางเนี่ยนะครับ ด้านในจะมีสลักนะครับ สลักเก็บไว้หมุนกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับจะไปสวมอยู่ในนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ นะครับ จะอยู่ลักษณะนี้นะครับแล้วหมุนนะครับ นะครับก็จะหมุนได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ต่อไปก็มาทำความรู้จักกับ หลักการทำงานของปั๊มนะครับ ครับก็มาต่อนะครับ หลักการทำงานของปั๊มนะครับ นะครับ ก็คือ อาศัยการปั่นน้ำมันนะครับ ดูตัวนี้นะครับ อาศัยการปั่นน้ำมันนะครับ ตามเฟืองนะครับ ที่ขยับเนี่ยนะครับ น้ำมันจะเข้ามาช่วงร่องเฟืองครับแล้วบีบออกนะครับ โอเคนะครับ เข้าใจนะครับ แล้วก็ ทางผ่านนะครับ เรามาดูทางทางเดินน้ำมันเครื่องนะครับ ก่อนจะซ่อมนะครับ ต้องรู้จักก่อนนะครับ ว่าทำไมมันเสียแล้ว ทำไมชาร์ปละลาย ขอโทษนะครับ ไม่ใช่ชาร์ปนะติดเครื่องยนต์ดีเซลทำไมเอ่อ เพลากระเดื่องกดวาล์วครับ หรือหรือแคมอะไรทั้งหลายนะครับ ที่คุณเรียกกันนะครับทำไมมันละลายนะครับ ก็คือเรามาดูทางเดินน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ ทางเดินน้ำมันเครื่องของรุ่นเวฟร้อยนะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ คุณเห็นท่อนะครับ ท่อตัวนี้นะครับ จะเป็นท่อ ท่อดูดนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อดูดนะครับ ไอ้ร่องสี่เหลี่ยมนะครับที่เราเห็นนะครับ ตรงนี้คือจะเป็นใส่แผ่นกรองไว้นะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะมา จากรูนี้นะครับ รูด้านในที่ที่ผมชี้เนี่ยนะครับ เห็นนะจะมีรูนะครับ รูน้ำมันเครื่องจะเข้ามานี่นะครับ ถูกผ่านกรองนะครับ ผ่านกรองถูกถูกดูดนะครับ ผ่านกรองเสร็จนะครับ จะขึ้นมานี่นะครับ เห็นกันนะครับ อ่าก็จะถูกดูดขึ้นมานะครับ มาที่ท่อนี้นะครับ ท่อนี้นะครับแล้วขึ้นมารูรูนี้นะครับ เห็นนะครับ ด้านในจะมีรูอยู่นะครับ นะครับรูรูจะมีรูอยู่นะครับ ขึ้นมาที่รูนะครับ แล้วก็ พอดูดจากรูนะครับ โอเคนะครับ เห็นนะครับ พอดูจากรูนี้นะครับ พอดูจากรูนี้นะครับ ที่ผมชี้นะครับ ขึ้นมาบริเวณพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณ น้ำมันเครื่องที่ดูดถูกดูดออกมานะครับ นะครับ แล้วก็จะผ่านนะครับ การผลิตแรงดันสูงนะครับ ด้วยปั๊มนะครับ ด้วยปั๊มนะครับ ปั๊มก็จะทำหน้าที่ปั่นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เห็นกันได้ไม่งงกันนะครับ ให้เห็นกันชัดๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็จะถูกการปั่นนะครับ ปั่นจากตัวนี้นะครับ จะมีปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ที่ผมให้ดูนะครับ เป็นรูปตัวนี้นะครับ นะครับ กับตัวผู้อีกตัวนะครับ จะถูกปั่นนะครับพอปั่นเสร็จนะครับ จะถูกส่งมาท่อนี้นะครับ เห็นนะครับ โอเคนะครับ ก็คือจะออกมาจากนี่นะครับ ถูกปั๊มแรงดันสูงนะครับ ที่อยู่ในนี้นะครับ ที่ให้ดูมาครับ เป็นรูปดาวนะครับ อ่าถูกปั่นนะครับ ออกเข้ามารูรูนี้นะครับ มาทะลุรูนี้นะครับ เห็นนะครับ มาทะลุช่องนี้นะครับ เข้ามาซึ่งพวกนี้จะมีประเก็นอยู่นะครับ มันมาถึงกันไม่ได้นะครับ ก็จะถูกบังคับนะครับ น้ำมันก็แรงดันสูงนะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็จะถูกฉีดออกมา นะครับ บริเวณช่องนี้นะครับ ช่องนี้ก็จะถูกบีบนะครับ หรือถูกฉีดอีกรอบนึงนะครับ ออกมา บริเวณที่ รูเสานะครับ ตัวล่าง นะครับรูรูเสาตัวล่างนะครับ ฝั่งคลัตช์นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะถูกมาที่ตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับ ก็ จะถูกส่งไปที่ เสื้อนะครับ ครับ ก็เสร็จแล้วจะถูกมาส่งที่เสื้อสูบนะครับ ก็จะส่งมาร่องนี้นะครับ รูนี้นะครับ นะครับ ส่งมารูนี้นะครับ ก็คือจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ สวมเข้าไปแล้วเรากลับกลับมานะครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้ที่เกิดจากแรงดันสูง ถูกถูกผลิต จากแรงดันต่ำเป็นแรงดันสูง โดยการผ่านปั๊มน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ก็จะถูกส่งมาบริเวณนิ้วผมเนี่ยนะครับ ก็จะไปที่เสานะครับ ก็คือเสาตัวนี้นะครับ ผมได้ถอดออกไปแล้วนะครับ มาที่เสาตัวนี้นะครับ มาที่แกนเสาตัวนี้มาเลยนะครับ ก็คือเราะ เราะรูนะครับ เราะรูนี้มาเลยนะครับ มาโผล่ที่นี่นะครับ โผล่รูนี้นะครับ มาโผล่รูนี้นะครับ แล้วก็มา ไปไหนต่อครับโผล่รูนี้ก็มา เอ่อ นะครับ ก็มาตามเสาเลยนะครับ มาตามรูเสาเลยนะครับ ก็จะมาบริเวณรูนี้นะครับ รูนี้ก็จะส่งมาที่เอ่อ ครับดูนะครับที่เอ่อ รูนี้นะครับรูนี้ก็ รูนี้ทะลุนี่นะครับ นะครับ ก็จะถูกมาส่งบริเวณเอ่อหัว หัวเสาแล้วกันนะครับ แล้วก็จะถูกจ่ายมาที่เอ่อ เขาเรียกอะไรนะครับชาร์ปนะครับแคมแคมนะครับ จะถูกจ่ายมาที่แคมนะครับพอจ่ายจากแคมเสร็จนะครับ ก็ทำการกลับคืนสู่ถังนะครับ กลับคืนสู่ถังนะครับ ก็ วิธีการกลับคืนสู่ถังของเขานะครับ ก็จะมีรูนะครับเห็นนะครับ รูนี้นะครับ รูนี้นะครับทำหน้าที่ส่งกลับถังนะครับ ก็คือ มันจะไหลนะครับ มันจะไหลนะครับก็คือ จากจุดจุดนี้นะครับ นะครับ เข้าไปเลี้ยง พวกกระเดื่อง กดวาล์วหรือแคมทั้งหลายที่น้องๆเรียกกันหรือว่า เอฟ ซี เรียกกันนะครับ ก็ถ่ายช่วงมืดนะครับ เห็นมีประโยชน์เลยทำให้นะครับ แล้วก็ จะไหลลงเข้ารูนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับรูที่เห็นนะครับรูนี้นะครับ เนี่ยนะครับรูนี้เลยนะครับที่เห็นนะครับ ลงนี่นะครับ พอลงนี่มานะครับ มันก็ตามมาเลยนะครับ ตามกันมา ก็คือมาผ่านรูนี้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เข้าอันนี้ออกนะครับ ออกนี่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ อยู่ ก็เข้ารูนี้นะครับ รูนี้ก็มาเข้านี่เลยครับ มาลงรูนี้ ก็ทำครบวงจรนะครับ ของน้ำมันเครื่องก็กลับลงสู่อ่าง ก็วัฏจักรเหมือนเดิมครับ ถูกปั๊มขึ้นมาฉีดเข้านี่นะครับ ขึ้นเสาขึ้นเสาไปที่ ฝาสูบแคมนะครับ ฉีดไปที่แคมเสร็จแล้วก็ไหลกลับสูงลงต่ำนะครับ ไหลตับลงลงมาตามขั้นตอนที่บอกครับ สุดท้ายมาจบอยู่ที่นี่นะครับ โอเคนะครับ ก็เครื่องนี้สรุปได้ว่ามีอยู่สองกรณีคือใช้นานนะครับ ไม่ได้กองตันนะครับ ตัว ปั๊มน้ำมันมีปัญหานะครับ ก็คือ ฝาโก่งนะครับโอเคนะครับ ต่อไป เรารู้จัก หลักการทำงานของน้ำมันเครื่องหรือทางผ่านแล้วนะครับแล้วความสำคัญของมันนะครับ เหตุผลนะครับ ก็ ของมันที่พังก็คือน้ำมันเครื่องไม่ไปเลี้ยงนะครับก็คือหัวใจสำคัญนะครับของเครื่องยนต์ทุกชนิดนะครับจะเป็นสี่สูบหกสูบสูบเดียวเบนซินดีเซลทั้งหลายนะครับเครื่องตัดหญ้าเครื่องพ่นยาเครื่องทุกอย่างที่เป็นเครื่องยนต์กลไกสี่จังหวะนะครับต้องอาศัยน้ำมันเครื่องล้วนๆนะครับยกเว้นสองจังหวะนะครับสองจังหวะ จะไม่มีนะครับลิ้นไอดีไอเสียนะครับก็จะใช้ port เปิดเปิดเอานะครับ ก็คือกระบอกสูบในตัวนะครับเป็นช่องไอดีไอเสียนะครับแต่ที่พูดถึงนี่สี่จังหวะทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นดีเซลเบนซินนะครับต้องมีน้ำมันเครื่องไปเลี้ยงนะครับ ไปเลี้ยงข้อเหวี่ยงไปเลี้ยงกระเดื่องกดวาล์วนะครับทุกชนิดนะครับต่างกันที่ปั๊มขนาดของปั๊มนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูวิธีการประกอบนะครับปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ประกอบฝาสูบ